สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ ตอนนี้เราเฮาอยู่ภูทับเบิกค่ะพี่น้อง อันนี้ถ่ายจากห้องพักที่แม่ใหญ่ใหม่มาพักนะคะ เห็นบ่พี่น้องสวยสวยวิวข้างนอกสวยค่ะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ หมอกกับผ่านไปหลายรอบแล้วล่ะหมอกมา สุดยอดค่ะ นี่ค่ะวิวงามๆสวยๆ ทะเลหมอกค่ะมีขี้เมฆค่ะ ขี้เมฆเต็มไปหมดเลย สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าเมตรนะคะ สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ คือ คือทับเบิกนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างล่างเด้อ แดดมาแล้ว อู้ย ฮ้อนหน้าผาก ตืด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 อ่ะฟัง
ผาหอสิงห์นั่นมีอะไรนี่
นี่นี่นี่
เขาหอสิงเขาไปดูพระอาทิตย์ตกนะ ก็เป็นจุดชมวิวแหละ
จุดชมวิวบ้านเนิน
โอ้ย ฮ้อนแดดฮ้อนแดด ฮ้อนแดด
สร้างรีสอร์ทกันเยอะ
ตำบลบ้านเนินลมเก่า
มาเนินลงเก้าโอ้ยค่อยบังแดดอ่ะ
อายงมีอายงเนาะคอฟฟี่เนาะเราจะไป
แดด แดดก็แห้งเด้พี่น้อง หมอกก็หลาย แดดก็แก่
จุดเช็คอิน
โน่นขี้ฟ้ากำลังเคลื่อนที่ค่ะ
เลอคณา
ขี้ฟ้าขี้เมฆหมอก
ฟาร์ม
เมฆหมอกกำลังเคลื่อนที่เข้ามายังป่านะคะ มันก็จะมาเป็นระยะระยะค่ะทุกคน จะมาเป็นระยะระยะ อ้าว อันนี้เราดูจากในห้องพักนะคะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ทำไปชมข้างนอก พาไปชมข้างนอกนะคะ อันนี้เราจะออกไปดูข้างนอกนะคะทุกคน ตอนเช้าเขาก็จะมีข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มไข่คนละฟองนะคะ ข้าวต้มหนึ่งหม้อน้อยแล้วก็ นี่ค่ะ มี มีแฮม มีขนมปังนะคะ ให้จักแซ่บบ่แซ่บค่ะ แล้วก็ผัดกะหล่ำหนึ่งจานนะคะ จักแซ่บบ่แซ่บ เพิ่นให้หม้อหนึ่งเลยเด้พี่น้อง นี่ กับข้าวอยู่พี่ หม้อนะ เพิ่นบ่แม่นให้น้อยเด้ ข้อยกินสามชาม แซ่บหลายมันกินกับไอ้ผัดกะหล่ำแหม ผัดกะหล่ำน้ำปลาแหม แซ่บซะดิ เรียบร้อยเลย กินคักกินแน่นะคะ มีอ่าง มีอ่างให้เราไว้ถ่ายรูปไว้อาบน้ำได้ค่ะ นี่อาบน้ำได้ค่ะ มีน้ำไหล แต่มันเมื่อวานนี้มันหนาวค่ะ ไม่ได้อาบ ไปอาบน้ำอุ่นในห้องนะคะ เราก็ไปอาบน้ำอุ่นในห้อง นี่ค่ะ พามาชมหมอกค่ะ เมืองในหมอกนะคะ ทับเบิกเมืองในหมอก นี่ค่ะ อันเมฆมันก็จะมาเป็นระยะระยะ เมื่อเช้านี้ข้างบนนี้มืดหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ อุดนักท่องเที่ยวแต่ละก็เก็บภาพถ่ายภาพสวยงามค่ะ ฟ้าก็สวย ฟ้าก็สีฟ้าเมฆขาวๆนะคะ นี่ ตัดกับใบไม้ใบไหลกำลังเคลื่อนเข้ามาในป่าเห็นไหมคะทุกคน อ่า ส่วนใหญ่เมฆมันจะไหลไปฝั่งโน้นกัน เดี๋ยวรอบหน้ามีไหมสิไปฟังพุ่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมรอชมนะคะ ฝากกดติดตามคลิปแม่ใหญ่ใหม่ไว้เด้อจ้า อันนี้ฝั่งนี้ค่ะทุกคน อันนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งชั้นบนนะคะ ชั้นบนจะเป็นยังไง แดดเหลี่ยมตาเด้พี่น้องวันนี้โทรศัพท์กับห่มกัน นี่ค่ะ มีชั้นบนด้วยนะคะพามาเบิ่งว่าชั้นเทิงเพิ่นสายๆมาจะเป็นยังไงเมื่อเช้าขึ้นมาถ่ายรอบนึงแล้วนะคะอู้นฝั่งนู้นก็สวยค่ะทุกคน มีขี้เมฆขี้ฟ้านู่นค่ะ งามงามงามนะคะ นี่ค่ะ เราลงมาจากตรงโน้นค่ะ โน้นค่ะ ถนนนะคะ เป็นถนนเลนเดียว สวนกันนี่ก็ยากอยู่ค่ะ รอบๆก็เป็นสวนปลูกกะหล่ำปลีนะคะ ที่นี่จะขึ้นชื่อกะหล่ำปลีแล้วก็ขิงค่ะ แต่ผลไม้ต่างๆอย่างอื่นมีเยอะค่ะ โอ้ย ฝั่งโน้นมีกระโจมค่ะทุกคน ฝั่งโน้นมีกระโจม ทางก็จะไปในนี้นะคะ กระโจมนะคะ สวยงามค่ะพี่น้องสวยสวย เราสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่า กว่าเมตรนะคะ นี่ค่ะ พุ่น ขี้ฟ้าข้างเทิงกำลังบินย้วยย้วยอยู่พุ่น พี่น้องเอ้ยนั่น เขากำลังเล่น เล่นระบำ เต้นระบำ เล่นดนตรีกัน ตึ้งตัง ตึ้งตัง ฮืดพุ่น พี่น้องไหลเข้าไปหากัน ขี้ฟ้าค่ะ ขี้ฟ้า เบิ่งหลายบ่ได้สิเมา มันสิเวียนหัว นี่ก้อนนี้ก็ได้นี่ค่ะ นี่ ไหลย้วยย้วยอยู่นี่ นะคะ อันนี้สำหรับข้างบนนะคะ ข้างบน เอาจินตนาการกันเนี่ยบัดนี้ นี่ค่ะลองดู ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ไหลมาแล้วนะคะ ไหลมาแล้ว เดี๋ยวดูข้างล่างนะคะ ดูข้างล่าง นี่ค่ะ อันขี้เมฆมันก็สิไหลเข้ามาในป่าในภูเขาค่ะ นี่ค่ะทุกคน กำลังคลืบคลานเข้ามา ไหลพัดเข้ามาในป่าแล้วก็ พอชนป่าแล้วก็สิขึ้นมาหาเราเด้บัดทีนี้ เขาก็จะขึ้นมาหาเราข้างบนนะคะ แล้วก็มันมันอุ่นๆค่ะตอนนี้อะบรรยากาศอุ่นๆเพราะแดดมันออกแล้วเนาะมันก็ปนเย็นๆ เย็นกับร้อนผสมกันนะคะ นู่นค่ะสวยค่ะ สวยมากนะคะ วิวงาม เป็นการมานอนอัน ภูทับเบิกครั้งแรกค่ะส่วนใหญ่จะนอนแต่เขาค้อค่ะทุกคน แม่ใหญ่ใหม่จะนอนแต่เขาค้อเขาค้อ อันแต่ก่อนนี่เกือบทุกปีค่ะจะนอนเขาค้อเพราะว่า อันเฮามาอัน Happy Birthday แหมแม่ใหญ่ใหม่เกิดปีใหม่เนาะก็จะ ญาติๆพี่น้องก็รวมตัวกันที่เขาค้อตลอดนะคะ หรือไม่ก็ รวมตัวกันที่บ้านหล่มนะคะ โอ้ยแบบนี้ติดใจเรามามาทับเบิก ครั้งแรกติดใจแล้วนะคะ สิได้มาละอีกหลายเที่ยอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาโอกาสชวน พ่อบ้านเกษียณนี่ก็สิได้มาล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย พุ่น มันจั่งใดจะเฮาจั่งสิเลาะเบิดทุกจุดเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปโซนโน้นค่ะ มีกระโจมอยู่ฝั่งโน้น มีกระโจมอยู่ฝั่งโน้นนะคะ อิสระแล้วนะคะเกษียณก็อิสระแล้ว อยู่บ้านบ้างทำงานบ้านงานสวนว่างๆก็แวบขึ้นมานะคะ แวบขึ้นมาได้เราอยู่ใกล้ๆเองไม่ไกลนะคะ เอาแดดฮ้อนลงไปข้างล่างเฮาบัดนี้ ฝั่งนี้ก็มีกระโจมค่ะนี่ค่ะ ก็มีกระโจมเอ้าก่อนจะลงไปก็ลาด้วยคลิปนี้ก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ